ดังนั้นเราสวยกรรมใดเนี่ยกรรมนั้นจะส่งผลต่อเราและกรรมนั้นก็คือตัวอารมณ์ที่เราคิดนั่นเองขณะที่เรากําลังคิดนึกเรื่องใดก็ตามคนอื่นก็มาดึงความคิดนึกเราออกไปไม่ได้ใช่ไหมและคนอื่นกําลังนึกคิดเราก็ไปดึงความคิดเขาออกไม่ได้คนอื่นกําลังนึกคิดคือคนนั้นกําลังสร้างกรรมใช่ไหมแล้วใครในโลกนี้จะดึงกรรมของเขาออกได้ไหม ไม่ได้นี่คือการที่ใครก็ตามในโลกแก้กรรมให้ใครไม่ได้เข้าใจคำว่ากรรมให้ถูกต้องแล้วยมจะเข้าใจเลยจะไม่วิ่งไปหาวิธีแก้กรรมอย่างอื่นนอกจากอริยมรรคมนองค์8เพราะเราต้องแก้ด้วยตัวเราเองนะแล้วกรรมจึงไม่ได้เกิดจากผู้อื่นบันดานนลนะเพราะว่าใครจะมาคิดแทนเราเราคิดเองทั้งนั้นนะใช่ไหม่า กุศลวิตกอกุศลวิตกเราคิดเองหมดอย่างน,นี้แล้วก็จะเห็นว่าทําไมพระสูตรที่เรามองทีแรกโอ้โหเนี่ยมันจะเป็นไปได้ยังไงหรือทําไมมันจะต้องทําเช่นนั้นเนี่ยเขาเอาเลื่อยมาเลื่อยเอาอวิวะเธอออกเป็นสองท่อนอย่ามีจิตคิดปรททุสไลยอย่าเปล่งวาจาชั่วยาบให้มีจิตเมตตามีบุคคลนั้นเป็นอารมณ์โอ้โหมันได้ยังไงเนี่ยนะแต่เพราะอะไร พอมองอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยโอ้โหผู้เจ้าเมตตาเรามากเลยเพราะถ้าเราคิดประทุสร้ายพวะเนี่ยเรากําลังคิดอกุศลใช่ไหมนั่นคือเรากําลังได้พบอันเป็นอาบายเจ็บตรงนี้ไม่พอไปเกิดอภาัายต่อเจ็บซ้ํารอบสองแบบโง่สนิทเลยใช่ไหมทั้งพบนี้และพบหน้าเลยโง่สนิทเนี่ยเนี่ยถึงต้องบอกอย่างนี้เลยอะ่ะใช่ไหมเท่ากับผู้เจ้าเมตตามากเมตตาเพื่อให้เราโง่าชาติเดียวไง เออเจ็บชาตินี้ชาติเดียวแล้วชาติหน้าเราไม่โง้ละใช่ไหมเราได้สุคติละอย่างเงี้ยอืมและถ้าโยมเนี่ยมีเจริญเมตตาได้ในขณะนั้นมีบุคคลนั้นเป็นอารมณ์โยมพรหมมักอิกานะใช่ไหมอ่าไม่ธรรมดาโยมขึ้นเทวดารูปประพบชั้นที่หนึ่งอ่ะอายุไขยหนึ่งกับ